อสูรปีศาจเรื่องราวของเด็กหนุ่มที่จะกลายมาเป็นนักล่าปีศาจในอนาคตกับปานในเรื่องดาบพิฆาตอสูรจากเด็กหนุ่มธรรมดาที่ถูกฆ่าทั้งครอบครัวเหลือแค่ตัวเองและน้องสาว จนกลายมาเป็นนักล่าปีศาจในอนาคต สาวกโอตาคุ ความทรงจำ คุณยังจำได้อยู่ไหมกับเหล่าตัวละครในเรื่องดาบพิฆาตอสูรกับการทายเงาตัวละครในโลกดาบพิฆาตอสูรเจ็ดเงาเจ็ดตนกับเหล่าตัวละครที่เราได้รวบรวมมาให้คุณทายกันเล่นๆคุณยังจำได้อยู่ไหมกับรายการทายเงาตัวละครนี่เหรอแฟนแท้ๆที่คุณยังสามารถจำได้ ยกที่หนึ่งในคลิปนี้สำหรับคลิปนี้นะหยิบยกผู้หญิงมาหนึ่งคนละกันเปิดมาก็เป็นผู้หญิงเลยเออนะสำหรับคนนี้ดูจากเงาแล้วก็น่าจะถือดาบนะน่าจะเป็นคนใช้อาวุธนะใบ้หน่อยละกันเป็นหนึ่งในเสาหลักนะเป็นหนึ่งในเสาหลักบอกไว้เลยนะลุ้นผมคิดว่าไม่ยากหรอกนะทุกคนสำหรับคนนี้ก็คือโคโจชิโนบุนะเป็นหนึ่งในเสาหลักแมลงนั่นเองสำหรับคนนี้ก็โหดเอาเรื่องอยู่นะเดี๋ยวมาดูเงาคนที่สองกันบ้างสำหรับคนนี้เนี่ยก็เดี๋ยวมาเปลี่ยนเป็นผู้ชายกันบ้างเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นผู้ชายกันบ้างนะสำหรับยกที่สองของเรานะเดี๋ยวมาดูเงาว่าใช้อาวุธไหม สำหรับคนที่สองของเรานี่ไม่ใช้อาวุธนะเฮ้ยเดี๋ยวหรือเขาใช้กรงเล็บอะ ใช้กรงเล็บหรือเปล่าเฮ้ยเดายากเว้ยหรือหรือเดาง่ายส่วนมากผมไม่ค่อยดูดาบพิฆาตอสูรนะใครจะเดาได้วะเนี่ยโอ้โหเราไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้นะแต่ก็ไม่เป็นไรสำหรับคนนี้ก็คือชินาสุกาวะ ซาเทมินะทุกคนเป็นหนึ่งในเสาหลักวายุนั่นเองสำหรับคนนี้ก็น่าจะไม่ใช้อาวุธนะน่าจะใช้เป็นกรงเล็บแทน มาดูกันดีกว่าสำหรับเงาที่สามของเราเงานี้คงไม่ต้องใบ้กันแล้วแหละนะคงรู้ๆกันอยู่นะเปิดมาปั๊บรู้เรื่องปุ๊บเลยสำหรับคนนี้บอกไว้เลยถ้าใครผิดเนี่ยผมว่าไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้นะสำหรับคนนี้เนี่ยถ้าทายผิดนะบอกไว้เลย ต้องไปดูเรื่องนี้ใหม่ซะละนะสำหรับคนนี้ก็คือนะเจ้า อางาซุมะเซนอิสึนะสำหรับคนนี้ก็เจอบ่อยในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะผมสีส้มๆชุดสีส้มๆเออเออนิดนึงแต่โคตรเก่งเลยบอกเลยโอ้ผมผมดูแล้วผมก็ยังตกใจนะ ยกที่สี่จากเรื่องดาบพิฆาตอสูรคนนี้คงคุ้นๆหน้าคุ้นๆตากันอยู่นะ เจอปุ๊บทายได้ปั๊บเลยถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้นะสำหรับคนนี้ก็ เจอบ่อยอยู่นะที่ผมดูผ่านๆมาส่วนมากผมไม่ค่อยดูเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะผมคงไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้เดี๋ยวมาดูกันว่าคนนี้เป็นใครสำหรับคนนี้เป็นอุซุยเทนเงินนั่นเองหนึ่งในเสาหลักนั่นเองนะครับหนึ่งในเสาหลักนะสำหรับคนนี้ก็ตึงๆมืออยู่นะมาดูยกที่ห้าของเราต่อกันเลยนะสำหรับคนนี้นี่บอกเลยนะเฮ้ยใครวะเนี่ย มามาแบบนี้เฮ้ยใครวะเนี่ยต้องบอกไว้เลยคนนี้นะก็เจอบ่อยอยู่นะเจอบ่อยอยู่ในดาบพิฆาตอสูรของเรานะถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้นี่เอะใจเลยแหละนะดูทรงแล้วก็น่าจะใส่ชุดเออหรูหราอยู่นะเฮ้ย เอ็นมุอ้าวเฮ้ยเป็นเอ็นมุได้ไงเนี่ยทายถูกไหม <laughs> มาเงาที่หกต่อไปกันเลยนะสำหรับคนที่หกของเรานะครับสำหรับคนนี้ก็นี่ทายไม่ถูกนี่ เอารองเท้าตบหน้าตัวเองเลยนะสำหรับคนนี้ น่าจะมีหูด้วยนะเฮ้ย มีหูแล้วมีดาบคู่ด้วยเฮ้ยเอาแล้วสำหรับคนนี้นะครับผมก็ปวดประสาทเหมือนกันแหละแต่ฝีมือใช้ได้นะฮาชิบิระนะทุกคนอิโนสุเกะนั่นเองสำหรับคนนี้นะก็เป็นเพื่อนพระเอกของเรานั่นเองเฮ้ยเป็นหน้ากากหมูนะทุกคน <laughs> เป็นหน้ากากหมูนะสำหรับคนสุดท้ายของเราเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะสำหรับคนสุดท้ายของเรานี่บอกไว้เลยนะเป็นคนที่ รูปร่างกำยำอยู่นะรูปร่างค่อนข้างที่จะกำยำอยู่แล้วก็ดูทรงแล้วเป็นคนใช้ดาบไหมเนี่ย ผมก็เดาไม่ออกเหมือนกันถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้เนี่ยผมว่าเดาไม่ยากเลยสำหรับคนนี้นะครับก็จะเป็นฮิเมจิมะนะทุกคนเกียวเมนั่นเองสำหรับคนนี้ก็จะใช้ลูกปัดนะทุกคนใช้ลูกปัดนั่นเองนะโหดใช้ได้อยู่นะคนนี้ก็ทายกันถูกกี่ข้อกันทุกคนหนึ่งในเจ็ดนี้ถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ตอบถูกทุกคนแน่นอนนะสำหรับใครที่ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ก็ต้องรอติดตาม อี พี หน้าเจอกันอนิเมะเรื่องไหนเม้นใต้ล่างคลิปได้สำหรับใครที่อยากให้ผมทำเรื่องอะไรนั่นเองนะทุกคนหนึ่งในเจ็ดเงานี้ทายถูกกี่ข้อกันบ้างเม้นใต้ล่างคลิปหน่อยแล้วกันนะโอเคนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าเจอกันอนิเมะเรื่องไหนเงาเรื่องไหนเจอกัน อี พี หน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ